ยิงไปเลยโอ้โหสองเด้งทุกคนสองเด้งนี่ครับ slow ให้ดูมันโดนสองเด้งนะครับโดนสองขวดเลย ของเล่นใหม่หนังสติ๊ก DIY จากกระดาษ ขั้นตอนและวิธีการทำง่ายมากพับกระดาษม้วนๆในลักษณะแบบนี้จากนั้นก็ทำการประกอบร่างจากนั้นหักกระดาษตามข้อที่วัดไว้ทำเป็นปางของหนังสติ๊กต่อมาก็มัดด้วยหนังยางเพื่อทำเป็นตัวยิงเรียบร้อยครับหนังสติ๊ก DIY จากกระดาษ เดี๋ยวพี่แมนจะทดสอบการยิงหนังสติ๊กจากกระดาษให้ดูนะครับนี่โดยใช้เพียงสี่ลูกนะครับสี่ลูกกับสองขวดระยะสี่เมตรมาดูกันครับผม ก็เดินวัดไปเลยนะครับระยะสี่เมตรสี่เก้าวิธีการยิงนะครับขั้นตอนวิธีการยิงเราจะใช้กระสุนกระดาษที่เราพับไว้จากนั้นก็ใส่ตัวตรงนี้เลยอันนี้คือจะเป็นจุดยิงนะครับจากนั้นก็หนีบตัวกระสุนยืดแล้วก็เล็งขวดที่เรายิงได้เลยครับผมสำหรับวิธีการยิงนะครับยืดให้ตึงแล้วก็กั้นหายใจในจังหวะยิง ปุ๊บโอ้โหสองเด้งนะครับโดนสองเด้งเมื่อกี้ลูกที่สองปุ๊บโอ้โหคานสนั่นลูกที่สามไม่โดนแต่โดนคานเหมือนเดิมลูกสุดท้ายเรียบร้อยครับผมสวัสดีครับวันนี้เจอกับพี่มิสเตอร์แมนเหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่แมนจะมาสอนทำ DIY ของเล่นหนังสติ๊กจากกระดาษครับผมบอกเลยว่าขั้นตอนวิธีการทำง่ายมากวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับส่วนตัวกระสุนนะครับตัวกระสุนจะเป็นกระดาษเหมือนกันวัสดุตามหาได้ทั่วไปเลยนะใช้กระดาษ เอ สี่ ของเรานี่แหละอุปกรณ์ก็จะมีหนังยางสิบเอ็ดเส้นนะครับกรรไกรแล้วก็เทปใสสองม้วนนะครับแล้วก็ปากกาเมจิกสีอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีไม้บรรทัดนะครับหนึ่งไม้เพื่อจะไว้ใช้วัดจะทำได้ง่ายขึ้นและวัสดุอุปกรณ์สุดท้ายกระดาษ เอ สี่ สี่แผ่นครับผมก็โอเคนะครับก่อนไปรับชมพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่แมนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมโอเคขั้นตอนแรกนะครับเราทำการม้วนกระดาษ เอ สี่ นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเราจะวางกระดาษ เอ สี่ แบบนี้เลยแล้วก็จะม้วนตรงมุมนะครับโดยใช้สองนิ้วกับนิ้วกลางนะครับม้วนไปในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อได้ที่แล้วนะครับจากนั้นเราจะใช้สกอตเทปพันยิ่งเป็นเทปใสก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะกลมกลืนกับตัวหนังสติ๊กจากกระดาษของเรานะครับโอเคจากนั้นก็ติดในลักษณะแบบนี้นะครับตัวเชื่อมที่กระดาษมันม้วนอยู่นะครับเราก็ติดไปเลยนะครับกลมๆแบบนี้เลยจากนั้นเราก็ทำการม้วนกระดาษให้เป็นแบบนี้สี่แผ่นครับผมเมื่อได้ครบทั้งสี่แผ่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาวัดไซส์นะครับโดยพี่แมนจะวัดหัวท้ายแบบนี้นะครับนี่สามสิบเซนติเมตรนะครับเราจะใช้ส่วนที่หนาที่สุดหัวท้ายนะครับเมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับเราก็เอาปากกาเมจิกนะครับมาขีดเครื่องหมายเพื่อที่เราจะได้ตัดในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกครับผมโดยเราจะขีดแบบนี้สามสิบเซนทั้งสี่อันเลยครับเมื่อครบทั้งสี่อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาทำการม้วนติดเทปใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับทั้งสี่อันเลยนี่เราจะม้วนตรงส่วนปลายนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับโดยเราจะติดทั้งด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายแบบนี้เลยครับผมหลังจากที่ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะตัดในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกทั้งด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายตัดทั้งหมดทั้งสี่อันที่เราทำไว้แบบนี้เลยครับจากนั้นเมื่อตัดขอบบนขอบล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาเราจะวัดขนาดนะครับทำเครื่องหมายโดยใช้ไม้บรรทัดวัด สิบห้าเซนติเมตรนะครับทำแบบนี้ทั้งสี่อันเลยครับผมเมื่อได้ทั้งสี่อันเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราจะติดเทปใส่ตรงกลางแบบนี้ตรงเครื่องหมายทั้งสี่อันเลยครับผมจากนั้นเราจะทำการแบ่งครึ่งโดยหักจากเครื่องหมายที่เราได้ mark ไว้นะครับนี่จับปุ๊บกดแล้วก็หักให้เป็นแบบนี้เลยครับส่วนบริเวณด้านล่างถ้าไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะตัดทิ้งทีหลังจากนั้นก็ทำการบีบบริเวณจากตรงกลางที่เราหักครึ่งไปแล้วนะครับนี่ปุ๊บปุ๊บบีบให้มันแบนในลักษณะแบบนี้เลยครับเราจะทำการบีบในลักษณะแบบนี้ทั้งสี่อันเลยนะครับผมสาเหตุที่เราต้องติดเทปใส่บริเวณจุดนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันขาดนะครับตัวกระดาษจะได้ไม่ขาดนะครับเวลาเราบีบโอเคเมื่อได้ทั้งสี่อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะทำการประกอบร่างนะครับโดยเลือกจากอันที่แข็งแรงและสวยงามที่สุดนะครับนี่ประกอบร่างก็ประกอบแบบนี้เลยครับเอาสามเหลี่ยมนะครับมาใส่นะครับนี่ปุ๊บซ้อนกันแบบนี้เลยครับผมจากนั้นก็กดให้แน่นเมื่อกดแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะวัดไซส์ขนาดนะครับใช้ปากกาเมจิก mark ไว้นะครับพี่แมนจะใช้แปดเซนแล้วก็ทำการหักเพื่อที่จะทำเป็นปางของหนังสติ๊กนะครับผมเมื่อได้ขนาดปางเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้เทปใสนะครับพันรอบหนังสติ๊กในลักษณะแบบนี้พันให้แน่นเลยนะครับผมจะพันกี่รอบก็ได้นะครับแล้วแต่เราได้เลยนะครับจากนั้นก็มาพันบริเวณด้านล่างเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวกระดาษนั้นหลุดนะครับโอเคเมื่อติดด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราจะทำการยึดนะครับตัวปางให้แน่นยิ่งขึ้นโดยใช้ไม้บรรทัดนะครับวัดขนาดสี่เซนแบบนี้เลยโดยวัดขนาดสี่เซนทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยครับผมเมื่อเราวัดขนาดสี่เซนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการติดเทปใสนะครับบริเวณจุดที่เรา mark ไว้นะครับผมติดเสร็จแล้วจากนั้นเราก็ตัดในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะครับผมโอเคจากนั้นก็ทำการบีบให้แบนในลักษณะแบบนี้เลยครับเมื่อได้ตัวยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ทำการเสียบตรงกลางปางหนังสติ๊กแบบนี้ได้เลยครับผมจากนั้นก็ทำการวัดระยะห่างแบบนี้เจ็ดเซนติเมตรนะครับเมื่อวัดเสร็จแล้วก็ทำการติดเทปใส่บริเวณที่เรายึดไว้จากนั้นนะครับเมื่อเราติดบริเวณตรงกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันต่อมาเราก็ติดบริเวณส่วนที่จะใช้ยิงด้วยนะครับผมติดทั้งบริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาติดกี่รอบก็ได้ในลักษณะแบบนี้เลยครับโอเคเมื่อได้ตัวปางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะใช้หนังยางนะครับเพื่อจะทำเป็นตัวยิงสำหรับหนังยางที่ใช้ทำที่ยิงนะครับทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นนะครับวิธีการทำทำแบบนี้เลยนะครับนี่ลอดเข้าไประหว่างหนังยางสามเส้นนะครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงนะครับเดี๋ยวมันจะคลายตัวนะครับทุกคนต้องดึงให้ตึงในลักษณะแบบนี้เลยเมื่อเรามัดช่อที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ต่อข้อที่สองได้เลยนะครับผมโดยใช้หนังยางสามเส้นเหมือนกันนี่สอดหนังยางในลักษณะแบบนี้นะครับใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะครับสอดแบบนี้เลยใครดูไม่ทันก็สามารถดูแบบช้าๆได้เลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดึงไม่ตึงนะครับหนังยางมันจะเกิดการหย่อนได้นะครับแล้วก็จะทำให้ยิงไม่ดีนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะทำการเชื่อมหนังยางนะครับกับปางหนังสติ๊กแบบนี้เลยนี่นะครับเอาไปสอดแล้วก็ใช้หนังยางอีกหนึ่งเส้นนะครับมัดเข้ามาในบริเวณจุดนี้นะครับจากนั้นก็สอด สอดเสร็จจากนั้นเราก็ทำการดึงให้ตึงนะครับให้ตึงที่สุดนะครับพยายามมัดหนังยางในส่วนที่ยิงนะครับให้อยู่บริเวณตรงกลางนะครับแบบนี้เลยครับผมนี่พยายามมัดให้อยู่บริเวณตรงกลางที่สุดนะครับจากนั้นเมื่อเข้าบริเวณตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มัดเก็บแบบนี้ได้เลยครับผมโอเคเมื่อเราทำการมัดด้านขวาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมามัดด้านซ้ายเหมือนกันเลยนะครับใช้วิธีเดียวกันเลยทำการสอดหนังยางในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ดูให้ตรงนะครับนี่ให้ตรงบริเวณจุดที่ใช้ยิงนะครับจากนั้นก็มัดเก็บได้เลยครับผมเรียบร้อยครับผมหนังสติ๊ก DIY จากกระดาษนี่จะทำเป็นสีอะไรก็ได้นะครับหนังยางที่เราใช้นะครับสีอะไรก็ได้เลยส่วนตัวกระสุนที่ใช้นะครับพี่เมนก็ใช้จากกระดาษเหมือนกันเลยขั้นตอนวิธีการทำเหมือนกับการทำปังหนังสติ๊กเลยครับผมใช้กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับวางกระดาษในลักษณะแนวนี้จากนั้นก็ม้วนแล้วก็ติดเทปใสได้เลยจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับก็ทำการติดตัวเทปใสนะครับม้วนในลักษณะแบบนี้นะครับพันโดยรอบของตัวกระดาษเลยครับผมโอเคเมื่อพันรอบกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ใช้ระยะวัดสี่เซนติเมตรนะครับเราก็ทำการวัดสี่เซนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับจนสุดของกระดาษที่เราม้วนไว้นะครับจากนั้นเราก็จะตัดในส่วนที่ไม่แข็งแรงออกนะครับหนึ่งอันสามารถทำลูกกระสุนได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ลูกนะครับผมใครจะทำลูกกระสุนกี่อันก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับโอเคขั้นตอนต่อมานะครับทำการหักงอนะครับให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ยิงเรียบร้อยครับผมลูกกระสุนจากกระดาษนะครับโอเคเดี๋ยวพี่แมนจะไปสอนการยิงนะครับ
โอเคเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่แมนจะทดสอบการยิงหนังสติ๊กจากกระดาษให้ดูนะครับนี่ โดยใช้เพียงสี่ลูกนะครับสี่ลูกกับสองขวดระยะสี่เมตรมาดูกันครับผม
นี่นะครับระยะสี่เมตรนะครับสี่ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ปั๊บเดี๋ยวพี่แมนจะทดสอบการยิงให้ดูนะครับนี่ใส่กระสุนแบบนี้เลยวิธีการยิงนะครับจับให้กระชับจับให้แน่นแล้วก็ยืดเล็งให้ตรงแล้วก็ยิงโอ้โหนัดเดียวได้สองลูกทุกคนดูดิแม่นเกินตอนยิงต้องกั้นหายใจแป๊บหนึ่งด้วยนะครับโอ้โหลูกสองไม่โดนลูกสามไม่โดนลูกสี่เรียบร้อยครับผมนี่ดูเข้าตรงกลางขวดแบบจังๆเลยครับลงอย่างสวยก็โอเคนะครับของเล่น DIY หนังสติ๊กจากกระดาษชิ้นนี้ก็สามารถทำไปเล่นกันได้ครับผม